สวัสดีครับทุกท่านครับวันก่อนเราก็มีการพูดคุยกันในหลายประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งที่เราหยิบยกมาในการพูดคุยคือเรื่องของคำว่าบริหารจัดการนะครับซึ่งคนไทยเราเนี่ยจะใช้คำว่าบริหารจัดการต่อกันเลยแล้วก็มักจะใช้2คำนี้ควบคู่กันไปนะครับผมก็เลย มีการหยิบยกการพูดคุยว่าในการทำงานเนี่ยเราต้องมีการแยกทั้งสองคำออกมาจากกันซิแล้วก็มาวิเคราะห์ซิว่าคำว่าบริหารกับจัดการได้แตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมแล้วก็ รวบรวมจากสำนักคิดต่างๆซึ่งให้ความหมายนิยามคำจำกัดความเนี่ยไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับก็รวบรวมให้ฟังในวันนี้นะครับอันแรกครับพื้นฐานเลยคือคำว่าบริหารเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษคำว่า administration นะครับส่วนคำว่าจัดการเนี่ยมาจากคำว่า management นะครับจะเห็นว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยสองคำนี้ก็ ไม่ได้ใช้ปนกันนะครับไม่ได้ใช้คู่กันตลอดนะครับบางครั้งก็ต้องจะเห็นแต่ว่าใช้คำว่า administration บางครั้งก็จะเจอแต่คำว่า management นะครับอยู่คนละที่นะซึ่งแน่นอนว่าความหมายนิยามความจำกัดความเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับทีนี้สำนักคิดบางสำนักคิดนะครับก็จะบอกว่าคำว่าบริหารหรือ administration เนี่ยจะใช้กับองค์กรภาครัฐ นะครับในขณะที่คำว่าการจัดการหรือ management เนี่ยจะใช้กับองค์กรภาคธุรกิจอันนี้สำนักหนึ่งว่าอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาดูสำนักที่2ครับสำนักที่2ก็จะบอกว่าคำว่าการบริหารนะครับจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการจัดการโครงสร้างภาพรวมนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ส่วนคำว่าจัดการนี่คือเรื่องของการจัดการกับคนจัดการกับงานนะครับจัดการกับสิ่งที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยอันนี้คือเรื่องของสำนักหนึ่งก็จะบอกแบบนี้นะครับ ในส่วนสำนักที่3เนี่ยก็จะบอกว่าการบริหารนี่คือการทำให้ งานนั้นมันประสบความสำเร็จโดยให้คนอื่นคนทำให้เราไม่ทำเองนะคนอื่นทำให้นี่คือการบริหารนะครับส่วนการจัดการคือเรื่องของการที่เราต้องลงมือทำเองนะถ้าเราไม่ลงมือทำเองนะครับหรือไม่ไปมีส่วนร่วมในการทำเนี่ยงานก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้คือการจัดการนะบางสำนักก็ว่าอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ในส่วนของผมเองเนี่ยผมก็อยากจะมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนนะครับว่าในส่วนของผมผมมองเรื่องนี้ยังไงอันแรกครับผมอยากจะชวนดูเรื่องของสมมุติว่าผมมีผลไม้มีส้มอยู่72ผลนะครับมีชาวบ้านอยู่8คนถ้าแบ่งให้เท่าๆกันนะครับจะได้ส้มคนละกี่ลูกครับวิธีการง่ายที่สุดก็คือเอา72ตั้งหารด้วย8ใช่ไหมครับ8 9 72นั่นหมายความว่า ชาวบ้าน8คนก็จะได้ส้มคนละ9ผลนะครับอันนี้ ให้เห็นดูตัวนะครับ8 9 72นะครับต่อมาครับอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าคุณแม่มีเงิน30บาทนะครับแบ่งให้ลูกเท่าๆกันนะครับ3คนนะครับแต่ละคนก็จะต้องได้เงินไปโรงเรียนนะครับคนละ10บาทเท่าๆกันใช่ไหมครับวิธีการนี้นะครับวิธีการที่เอาตัวเลขตั้งนะครับแล้วก็หารเท่าๆกันเลยเนี่ยเขาเรียกว่าการหาร นะการหารในพจนานุกรมราชบัณฑิตของเรานะครับก็พูดไว้นะครับให้ความหมายนิยามความหมายสั้นๆเลยคำว่าแบ่งส่วนเท่าเท่ากันนะครับคำว่าหารนะครับอันนี้คือเรื่องของการหารนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่ามันมีเงื่อนไขต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมยกตัวอย่างกรณีนี้เลยครับ กรณีที่แม่มีเงิน30บาทเนี่ยแบ่งให้ลูก3คนไปโรงเรียนนะครับลูกคนแรกเนี่ยเป็นเด็กเล็กครับอนุบาลครับกินข้าวฟรีลูกคนที่2ครับอยู่ชั้นป .6 นะต้องซื้ออาหาร ต้องซื้อข้าวที่โรงอาหารนะครับลูกคนที่3เนี่ยอยู่ชั้นม.3 ต้องซื้อข้าวที่โรงอาหารเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าหากว่าจะแบ่งให้เด็กทั้ง3คนด้วยเงินเท่าๆกันเนี่ย นะครับคุณแม่ก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะมันเหมาะหรือเปล่านะลูกคนเล็กก็มีเงินไปโรงเรียนกินข้าวฟรีแล้วนะจำเป็นต้องมีเงิน10 บาทเท่ากับพี่ๆเขาไหมนะครับคุณแม่ก็อาจจะบอกว่าลูกคนเล็กงั้นเอาไป5 บาทพอนะลูกเดี๋ยวอีก ที่เหลือเนี่ย25 บาทเดี๋ยวคุณแม่จะแบ่งให้ พี่คนโตกับพี่คนกลางไปนะครับอาจจะแบ่งเท่ากันก็ได้พี่คนโตคนกลางหรืออาจจะบอกว่าพี่คนโตอยู่ม.3 กินเยอะก็อาจจะไปเยอะหน่อยพี่คนรองนะครับอยู่ชั้นป.6 กินไม่มากก็อาจจะแบ่งเงินไปน้อยกว่าพี่คน โตใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเห็นว่าคุณแม่จะเริ่มต้องมีการคิดมากขึ้นแล้วว่าจะแบ่งยังไงที่จะให้มันเหมาะสมนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะทีนี้นะครับวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่เราไม่ได้หารเท่าๆกันแล้วนะไม่ได้หารเท่ากันแล้วนะครับแต่เราหารแบบแต่เราแบ่งนะครับแบ่งตามความเหมาะสมแบ่งสรรปันส่วนตามความเหมาะสมการแบ่งสรรปันส่วนตามความเหมาะสมเนี่ย เขาเรียกว่าบริหารนะครับที่ผมใช้คำนี้คำว่าบริหารเพราะคำว่าบรินะครับบริหรือปริเนี่ยหมายถึงการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนการพิจารณาอย่างรอบด้านการพิจารณาอย่างเหมาะสมเมื่อคำว่าบริหรือปริเนี่ยมันมารวมกับคำว่าหารนั่นหมายถึงการแบ่งสรรปันส่วนอย่างเหมาะสมนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเราในการทำงานต่างๆเนี่ยเราจะมาใช้วิธีการหารอย่างเดียวไม่ได้ถ้าหารเท่าๆกันเนี่ยเขาไม่เรียกว่าบริหารนะครับแต่ถ้าเราหาร กันแบ่งกันอย่างเหมาะสมนะตามความจำเป็นนะครับตามความ สำคัญนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ บริหารหรือการแบ่งสรรปันส่วนอย่างเหมาะสมแต่คำว่าการแบ่งสรรปันส่วนอย่างเหมาะสมเนี่ยจะแบ่งยังไงในสำหรับผมนะครับผมคิดว่าก็ต้องมีธรรมาภิบาลเข้ามากำกับหรือเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อในคราวหน้านะครับ ทีนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างต่อสมมุติว่าลุงตู่นะครับลุงตู่ประยุทธ์ท่านกำลังมองมาที่เรานะครับตอนนี้เนี่ยลุงตู่บอกว่า ลุงตู่มีส้ม100ผลมีชาวบ้านอยู่130คนเนี่ย ลุงตู่ให้นโยบายมาแล้วว่าเราต้องหาร <laughs> เราต้องหารนะครับให้ทุกๆคนได้เท่าๆกันเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับบางคนก็คิดเลย100ผลหารด้วย130เฮ้ยมันคนหนึ่งไม่ถึง1ลูกนี่นาจะหารยังไงล่ะบางคนก็บอกว่าฉะนั้นเนี่ยต้องนับเป็นกลีบแล้วกันแกะออกมา นับเป็นกลีบเลยนะครับอาจจะได้กี่กลีบก็ว่ากันไปแล้วก็ค่อยหารให้130คนอย่างนี้น่าจะได้ ใกล้เคียงกันนะได้เท่าๆกันนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมันโอ้โหกว่าจะมานับกลีบมันก็คงจะยากเอางี้แล้วกันเราทำเป็นน้ำส้มดีไหมแล้วเราก็ค่อยมาแบ่งเท่าๆกันนะครับไอการแกะกลีบหรือการคั้นน้ำส้มเนี่ยคือการที่ทำให้นโยบายหรือสิ่งที่กำหนดไว้เนี่ยมันเป็นไปสู่ความเป็นจริงได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการจัดการเพื่อให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จทีนี้ลองดูแผนภาพนี้ครับเรามีทรัพยากรอยู่ก้อนหนึ่งนะครับก้อนใหญ่ๆนะครับก้อนใหญ่ๆถ้าหากว่า เราจำเป็น ต้องใช้ทรัพยากรก้อนนี้ในการพัฒนาองค์กรหรือการทำสิ่งต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเริ่มจากการบริหารนะครับเริ่มจากการบริหารนะไม่ใช่การหารนะถ้าการหารเนี่ยหมายความว่าแบ่งเท่าๆกันนะครับอาจจะไม่ดีนักนะสำหรับผมผมคิดว่าไม่ดีนะถ้าใช้การหารเฉยๆแต่เราต้องใช้การบริหารดูตามความจำเป็นถ้าหากจำเป็นน้อยก็ให้ทรัพยากรน้อยหน่อยนะครับถ้าหากว่า มีความจำเป็นไม่มากนักไม่น้อยนักนะครับ ก็อาจจะ ใช้ทรัพยากรระดับปานกลางก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าการบริหารครับบริหารคือแบ่งสรรปันส่วนตามความจำเป็นตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ อันนี้บริหารนะครับ ทีนี้เมื่อบริหารเสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเรามีเป้าหมายใหญ่แหละเราอยากใช้ทรัพยากรเพื่อพัฒนาให้องค์กรเป็น 1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับถ้ามีทรัพยากรมากองกันตามฝ่ายต่างๆนั้นเนี่ยไม่มีคนมาจัดการทรัพยากรตรงนั้นนะครับ แน่นอนว่าเป้าหมายก็ไม่เกิด ฉะนั้นครับการจัดการเนี่ยการจัดการนะครับก็จะทำให้เป้าหมายย่อยนะเป้าหมายย่อยของแต่ละแผนกของแต่ละหน่วยแต่ละองค์กรเนี่ยนะครับของทรัพยากรต่างๆที่ได้มาเนี่ยมันบรรลุผล ถ้าเป้าหมายย่อยในการจัดการบรรลุผลนะครับ1บรรลุผล2บรรลุผล3บรรลุผลเนี่ยแน่นอนว่าเป้าหมายใหญ่ขององค์กรก็จะบรรลุผลตามไปด้วยครับฉะนั้นนี่ก็จะได้เห็นว่าแน่นอนทรัพยากรมีต้องบริหาร มีทรัพยากรได้รับการบริหารมาก็ต้องจัดการนะครับถึงจะทำให้เกิด ความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ